สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในวันนี้ก็ขอพี่น้องที่จะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับในวันนี้เชิญรับฟังครับ
พี่น้องครับสองมุมมองแล้วนะครับมุมมองแรกก็คือ ความตายทำให้เกิดชีวิตใหม่ในตัวเราความตายของใครครับความตายของพระเยซูการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูก็ให้เกิดชีวิตใหม่ในตัวเรา หลังจากนั้นการที่เราตายด้วยกันกับพระเยซูก็ให้เกิดการเติบโตครับเกิดชีวิตใหม่แล้วก็เติบโต เราไปถึงมุมมองที่สามครับ ถ้าเราตายด้วยกันกับพระเยซู เราก็ก่อเกิดชีวิตให้กับคนอื่นด้วย ถ้าเราตายด้วยกันกับพระเยซูเราก็ก่อเกิดชีวิตให้กับคนอื่นด้วย ปรากฏอยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบสองครับ สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบสอง โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ฉะนั้นความตายจึงกำลังทำการอยู่ในเรา แต่ชีวิตกำลังทำการอยู่ในท่านทั้งหลาย พี่น้องครับผมจะอ่านในข้อสิบเอ็ดเพื่อที่ว่า เราทั้งหลายจะได้รู้บริบทนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับความตายของ คนบางคน ทำให้เกิดชีวิตใหม่ในตัวพวกเรา ข้อสิบเอ็ดครับเพราะว่าเราที่มีชีวิตอยู่นั้น ถูกมอบไว้กับความตายอยู่เสมอ เพราะเห็นแก่พระเยซู เพื่อชีวิตของพระเยซู จะปรากฏในร่างกายเนื้อหนังที่ต้องตายของเรา ฉะนั้นความตายจึงกำลังทำการอยู่ในเราแต่ชีวิตกำลังทำการอยู่ในท่านทั้งหลาย พี่น้องครับ การที่เรามีชีวิตอยู่ การที่ท่านอัครทูตเปาโลมีชีวิตอยู่ ท่านถูกมอบไว้กับความตายอยู่เสมอเพราะอะไรครับเพราะท่านแบกความตายขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูอยู่เสมอ เหมือนกับพระคัมภีร์ในตอนที่แล้ว และเมื่อท่านได้แบกความตายของพระเยซู ชีวิตของพระเยซูก็ปรากฏในร่างกายเนื้อหนัง ของอัครทูตเปาโลครับ อาจารย์เปาโลหรืออัครทูตเปาโลท่านกำลังพิสูจน์พระคัมภีร์เมื่อสักครู่นี้ ก็คือการที่ท่านได้เผชิญกับความตาย การที่ท่านมีความตาย ของพระเยซูแบกความตายของพระเยซูอยู่ในตัวของท่าน ชีวิตของพระเยซูเป็นชีวิตใหม่ก็ปรากฏในร่างกายที่ต้องตายของท่าน ฉะนั้นเองในข้อสิบสองอัครทูตเปาโลสอนต่อไปครับว่า ฉะนั้นความตายจึงกำลังออกฤทธิ์อยู่ในตัวของเรา แต่ชีวิตกำลังออกฤทธิ์กำลังทำการอยู่ในท่านทั้งหลาย พี่น้องครับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ทำให้เราเห็นความจริงที่สำคัญมากก็คือว่า เมื่อพระเยซูตายเพื่อเรา เราทั้งหลาย จึงมีชีวิต เมื่อพระเยซูตายเพื่อเรา เราทั้งหลายจึงเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ และเมื่อพระเยซูตายเพื่อเรา เราแบกความตายร่วมกันกับพระเยซู เราก็จะทำให้คนอื่นๆนั้นได้มีชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่อง ลึกลับซับซ้อน แต่ ไม่ยากครับ ถ้าเราสรุปเป็นภาษาง่ายๆก็คือว่าความตายของพระเยซู ทำให้เรา มีชีวิตใหม่ ความตายของพระเยซูทำให้เราเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ ความตายของพระเยซูทำให้คนอื่นมีชีวิตใหม่ด้วย และเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณด้วย พี่น้องครับนั่นคือความตายนั้นกำลังออกฤทธิ์ครับ ออกฤทธิ์แผ่ขยาย ความตายของพระเยซูทำให้เกิดชีวิตใหม่ ความตายของพระเยซูทำให้เราเติบโต ความตายของพระเยซูทำให้คนอื่นมีชีวิตใหม่และเติบโต พี่น้องครับ ประการสุดท้ายในเช้าวันนี้ ความตายของพระเยซูถ้าเราตายด้วยกันกับพระเยซูก็จะก่อให้เกิด โอกาสในการประกาศข่าวประเสริฐครับ อัครทูตเปาโลท่านได้ ถูกจองจำและล้อมรอบไปด้วยความยากลำบาก กิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ กิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พี่น้องครับในบริบทตอนนี้ พระคัมภีร์ กำลังกล่าวถึงอัครทูตเปาโลครับ ท่าน ได้กล่าวถึงชีวิตของท่านเองว่าการที่พระเจ้ากำลังจะเรียกท่าน ไป ที่กรุงเยรูซาเล็มนั้น ท่านอัครทูตเปาโลรู้ครับว่า ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม ท่านเตรียมพร้อมที่จะตายได้ตลอดเวลา พี่น้องครับพระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้ครับว่านี่แน่บัดนี้พระวิญญาณทรงนำข้าพเจ้าให้ไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าที่นั่นบ้าง ยกเว้นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานกับข้าพเจ้าในทุกๆเมืองว่าเครื่องจองจำและความยากลำบากกำลังคอยข้าพเจ้าอยู่ ในข้อยี่สิบสี่นะครับแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้านั้นเป็นสิ่งมีค่าสำหรับตัวเอง ขอแต่เพียงให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ของข้าพเจ้า และทำพันธกิจที่ได้รับจากพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สำเร็จ คือการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐที่สำแดงพระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ ของการตายกับพระเยซู การเตรียมพร้อมอยู่เสมอที่จะตายที่จะรับความทุกข์ยากลำบากนั่นคือวิถีของผู้นำครับ วิถีของผู้ที่ตายพร้อมกับพระเยซู เขารู้ว่าเมื่อเขายินดีที่จะตายพร้อมกับพระเยซูร่วมกับพระเยซู มันก่อให้เกิดชีวิตใหม่ ในคนอื่นๆและการประกาศพระกิตติคุณครับจะแผ่ขยายออกไป พี่น้องครับ ท่านบอกว่าภารกิจหรือพันธกิจที่รับมอบจากพระเยซู ไปให้ถึงความสำเร็จก็คือการประกาศข่าวประเสริฐครับ ประกาศข่าวประเสริฐที่สำแดงพระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ ท่านอัครทูตเปาโลกำลังจะบอกกับเราว่าเมื่อเรา ตัดสินใจหรือเตรียมตัว พร้อมที่จะรับความทุกข์ยากลำบากแม้กระทั่งความตาย นั่นคือการที่ทำให้พระกิตติคุณของพระเจ้าข่าวประเสริฐของพระองค์ก็ แผ่ขยายออกไป ภารกิจและพันธกิจที่พระเยซูมอบหมายกับท่าน ทำนั้นก็จะไปถึงความสำเร็จได้ พี่น้องครับเช้าวันนี้ผมอยากจะสรุปนะครับสี่ประการถ้าเราตายกับพระเยซู ความตายของพระเยซูทำให้เรามีชีวิตใหม่ ความตายของพระเยซู ทำให้ก่อเกิดชีวิตใหม่ในตัวเราครับ และเมื่อเราตายกับพระเยซู เราก็จะเป็นขึ้นมาพร้อมกับพระองค์นั่นคือประการแรก ประการที่สองก็คือเมื่อเราตายด้วยกันกับพระเยซู ก็จะเติบโตในชีวิตใหม่ด้วยกันกับพระเยซู ชีวิตของพระเยซูจะปรากฏใน ร่างกายของเรา นั่นคือการเติบโตครับ ประการที่สามก็คือเมื่อเราตายด้วยกันกับพระเยซู จะเอฟเฟกต์จะส่งผลให้คนอื่นมีชีวิต ก่อเกิดชีวิตให้กับคนอื่นๆครับ และสุดท้ายครับประการสุดท้ายประการที่สี่เมื่อเราตายด้วยกันกับพระเยซู ก็จะ เกิดโอกาสใหม่ในการประกาศพระกิตติคุณครับ เกิดโอกาสในการประกาศพระกิตติคุณ พี่น้องครับทั้งสี่ประการนี้ เป็นการร่วมตายกับพระเยซู ขอพระเจ้าให้ชีวิตของเราร่วมแบกความตายของพระเยซูในตัวของเรานะครับ อาเมน